ครับคุณผู้ชมฮะช่วงหน้าเดี๋ยวให้ดูผู้ชายคนหนึ่งทำไมลงไปแช่น้ำเป็นชั่วโมงแบบเนี้ย
โอ้
เนี่ยลงไปแช่แบบเนี้ย
ค่ะ
แล้ววิธีเกลี้ยกล่อมเขาทำยังไงดี มีการออกอุบายว่าเดี๋ยวชวนไปกินทุเรียน
อุ๊ย
ได้ผลหรือเปล่าช่วงหน้ามาดูกันครับ
สสว เดินหน้าจัดงาน เอส เอ็ม อี One Face สองพันยี่สิบสาม ทั่วไทย สิบ ครั้ง งานแสดงสินค้าของดีของเด่นทั่วไทยภายใต้สโลแกน น้องมะเฟืองชวนช็อปของดี เอส เอ็ม อี ทั่วไทย มีผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนและรายย่อย เข้าร่วมโครงการกว่า สามพันสามร้อย รายจากทุกภูมิภาค ตั้งเป้าสร้างรายได้ให้ไมโคร เอส เอ็ม อี ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านบาท
เราตั้งใจที่จะมีผู้ประกอบการเริ่มตลาดนี้สักประมาณ สามพันสามร้อย ราย สินค้าและบริการต่างๆ ที่ถูกนำเสนอในแต่ละจังหวัดก็จะถูกพัฒนา แล้วก็นำขึ้นสู่ระบบการขายออนไลน์น้องมะเฟืองนะครับหรือ Star Market